วันนี้น้องพามาเยียะอาหารตางเหนือเนอะ จะเป๋นข้าวกั้นจิ้นนะ ถ้าใครยังบ่เคยทำก็ลองผ่อดูนะ เหมาะขนาด สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพามาเข้าครัวทำข้าวกั้นจิ้นนะคะ เป็นอาหารทางเหนือหรือว่าอาหารคนไทลื้อไทใหญ่นิยมกินกันนะคะ เราจะทอดพริกนะคะ ทอดเหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้นค่ะ เจียวกระเทียมหอมแดงนะคะ ให้เหลืองดีนะคะ เหลืองได้ที่ประมาณนี้นะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็มาคั้นเลือดนะคะ ตะไคร้นะคะ ใส่สองโห ทุบๆ นะคะ แล้วก็ขยำนะคะ อันนี้จะลดกลิ่นสาบกลิ่นคาวเลือดหมูนะคะ ขยำได้ที่แล้วก็ตะไคร้ออกนะคะ ต่อไปเราก็จะไปกวางกระชอนตาถีนะคะ อันนี้เป็นหมูสับนะคะ หมูสับนี่ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ความชอบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ปรุงรส รสดีนะคะ รสชาตินี้ก็จะกะๆ เอานะคะ ติ๋มปรุงกะเอานะคะ ซอสหอยเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมีหนังหมูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่เลยนะคะ อันนี้ติ๋มใส่หนังหมูเพิ่มด้วยนะคะ ติ๋มใส่ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ เพื่อความอร่อยและความนัวนะคะ ต่อไปก็เอามาคลุกข้าวสวยค่ะ คลุกดูก่อนนะคะ เลือดเวลาไม่พอก็เพิ่มนะคะ อย่าให้มันเหลวนะคะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ หอมเจียวนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมดีนะคะ ต่อไปก็ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ถุงมือแล้วจะใช้มือขยำก็ได้นะคะ ง่ายดีนะคะ อันนี้ติ๋มใช้ทัพพีอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ กดกดวี่วี่ให้มันเข้ากันดีค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาห่อใบตองค่ะ ติ๋มใช้ใบตองสองชั้นนะคะ จะห่อเหมือนห่อหมกก็ได้ห่อแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันกัดไว้ค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะเอาไปใส่ซึ้งนะคะ เอาใส่ซึ้งแล้วก็จะไปนึ่งกันนะคะ อันนี้น้ำยังไม่เดือดนะคะ ติ๋มจะนึ่งประมาณ 25 นาทีนะคะ ให้หมูกับเลือดมันสุกดีนะคะ ใบตองเราเปลี่ยนสีแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาแกะและชิมดูค่ะ รสชาติมันพอดีไหมนะคะ เราปรุงนี่เรากะเอานะคะ สีมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ โรยกระเทียมเจียวหอมเจียวนะคะ อันนี้เพิ่มความหอมนะคะ พริกแห้งที่เราทอดเมื่อกี้นะคะ กินมันจะอร่อยมากเลย กินมันเข้ากันดีนะคะ มาค่ะ ทุกๆ ท่านนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ น่าทานนะคะ ติ๋มจะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติที่เราปรุงนี้มันพอดีไหม มาค่ะ ชิมแล้วค่ะ รสชาติมันอร่อยอยู่นะคะ ที่ติ๋มปรุงพอดีเลยค่ะ ติ๋มเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย ชมตัวเองนะคะ <laughs> กินกับผักชีนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวานะคะ มันจะเข้ากันดีนะคะ ชอบเผ็ดก็กัดพริกไปด้วยนะคะ รสชาติอร่อยดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มทำคลิปมาเรื่อยๆ ด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยค่ะ กินกับพริกทอดนะคะ กรอบๆ นะคะ แล้วก็จะมีผักกาดคอสด้วยนะคะ กินแล้วมันจะเข้ากันมากเลยค่ะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำทานดูนะคะ อันนี้ติ๋มก็ทำเป็นครั้งแรกนะ ติ๋มบอกก่อนนะว่าติ๋มทำเป็นครั้งแรกนะคะ แต่อร่อยดีค่ะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะ มันจะเข้ากันนะคะ กินกับผักชีกับแตงกวาผักกาดคอสนะ มันจะเข้ากันดีค่ะ อันนี้จะเป็นมื้อเที่ยงติ๋มนะคะ กินเยอะมากเลยค่ะ ชอบเผ็ดก็กัดพริกไปค่ะ อร่อยดีค่ะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ